แนวกินลูลาปันไดกระสู่แนวกินเก่าเกาของอีพอยอีแม่เฮาบรไดอกแนวกินตามธรรมชาติหลายอย่างหลายแนวเพื่อนกระหามาะเห็ดมาปุงให้กินได้หลายเมนูอาหารเล่นลูระดับขึ้นห่างทรงขามน้ำขามทะเลขามประเทศสุดไทยมันก็ยังสู่แนวกินบานบานแนวกินเก่าก่ที่เพิ่นพากกินบรไดจักเถื่อแนวกินของบ้านเฮามันมียูสมองสุบอนซิขึ้นเขาลงห่วยในปลาในทงไฮทงนะไทยบ้านกระหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ย้มงานบุญงานฮับแขกเพื่อนกระพ้ากันเห็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่หับน้องแนวกินบ้านหลายยางไก่เป็นเมนูลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแซ่บหลายแนวกินหลายยางกับไก่เป็นแนวกินโฮมค้นเอิญโมเอิญพวกมากินแนวกินหลากหลายอย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวเวลาสิพ่านไปโดนปานใดเฮากับโกเคยลืมมักคนละอย่างต่างคนละพื้นที กินไผ่กินมันหมักไผ่หมักมันแต่ผมเส้อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพถทินฐานแสบคนละแบบเห็ดกันคนละวิธีบุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจำทินกินแสบของไผ่ของมันผาคเหนือเห็ดกินแบบนั่นภาคใต้เห็ดกินแบบนี้ภ่ากลางตะวันออกกินต่างกันเขากินน้ำกันได้ซุยางแต่สุดท้ายซึเป็นคนทางใดก็แล้วแต่เขาบ่เคยลืมแนวกินอีพออีแม่เทียดให้กิน